ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมกับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระนะครับในช่วงสุดท้ายนี้แต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับ เพราะว่าผมมีความยั่งยืนของภาคการเกษตรมาฝากทุกคนด้วย นั่นก็คือช่วงวิถียั่งยืนจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
รู้หรือไม่ หากคุณรู้จักดินดีพอ คุณจะจัดการดินก่อนเพาะปลูกได้ดีขึ้น ดินสำคัญอย่างไร ดินไม่เพียงเป็นปัจจัยพื้นฐานของการเพาะปลูก แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญของรากฐานความมั่นคงทางการเกษตร โดยกุญแจที่จะนำไปสู่การผลิตพืชอย่างยั่งยืน คือการที่ดินมีผลิตภาพของดินดี สามารถปลูกพืชให้เติบโต แข็งแรง และให้ผลผลิตที่ดีในระยะยาว ภายใต้การดูแลรักษาที่เหมาะสม โดยไม่ทำลายสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติ ดินมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ และมีลักษณะเฉพาะของตนเอง ชุดดิน คือหน่วยจำแนกดินที่เล็กที่สุด โดยใช้ลักษณะและสมบัติดินที่มีความสำคัญ ต่อการใช้ประโยชน์ที่ดิน และการจัดการดิน เช่น การจัดเรียงชั้นดิน สีดิน เนื้อดิน ความเป็นกรดเป็นด่าง โดยใช้ชื่อสถานที่ที่พบดินที่พบตั้งเป็นชื่อชุดดิน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยมีชุดดินมากถึง 300 กว่าชุดดิน เราลองไปดูตัวอย่างในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรากันเลยค่ะ
ตอนแรกทางผมทำนาก็ไม่เข้าใจดินหรอกครับทำไปตามความเคยชินพ่อแม่ทำมาอย่างเราก็ทำตามอย่างนั้นแหละจนมาวันหนึ่งมาเจอทางพอดอเข้ามีเจ้าที่เข้ามาแนะนำว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดจากดินนะชุดดินเนี้ยชุดดินบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยดินมันเปรี้ยวเป็นกรดจัด
ชุดดินบางน้ำเปรี้ยว เป็นดินลุ่มที่พบในบริเวณที่ราบน้ำทะเลเคยท่วมถึง เกิดจากตะกอนน้ำกร่อย มีการระบายน้ำเลว เป็นดินเหนียวลึกมาก pH เป็นกรดจัดมาก ถึงเป็นกรดปานกลาง pH 4.5 ถึง 6.0 พบชั้นดินเลนที่ระดับความลึก 150 เซนติเมตรลงไป และอาจพบจุดประสีเหลืองฟางข้าว ของสารประกอบกำมะถันในระดับลึกมากกว่า 100 เซนติเมตร เป็นดินที่มีข้อจำกัดในเรื่องความเป็นกรด
ใหม่ๆก็เราไม่รู้จักชื่อดินหรอกคุณสมบัติมันด้วยซ้ำว่าดินเป็นอย่างไรรู้แต่ว่าน้ำเปรี้ยวดินเปรี้ยวข้าวไม่งามปลูกแล้วข้าวตายข้าวออกรวงดำนี่คือปัญหาของเรา แล้วเราก็แก้ไขด้วยการมาพัฒนาดินมันโดยก็เก็บดินมาตรวจอีกการวิเคราะห์ปุ๋ยเพื่อวิเคราะห์ดินเพื่อจะใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยพืชสดน้ำหมักชีวภาพใช้ควบคู่กันถ้ากรดจัดๆก็ใช้ปูนมานเกี่ยวข้าวแล้วไม่เผาไถกบลงไปปลูกปอเทืองซ้ำลงไปพอทำเทือกแล้วเอาดินมาตรวจอีกทำอย่างเงี้ยทุกรอบทุกรอบทุกรอบดินก็ดีขึ้นมาดีมาเนี่ยเป็นที่มาของการพัฒนาดินกับการแก้ไขดินเปรี้ยว ก่อนหน้าที่ยังไม่รู้จักพอดอเนี่ยได้750 ถังต่อไร่นะครับหลังจากเรามาเจอกับพอดอแล้วก็พัฒนาดินหลายรอบเข้าไปเนี่ยมันขึ้นมา 1,040 ได้กำไรเยอะต้นทุนก็ต่ำนะครับตรงนี้แหละครับ ก็ขอเชิญชวนเกษตรกรหรือหมอดินนะครับที่ต้องการ จะเรียนรู้เรื่องของดินของท่านเองนาของท่านเองแต่ที่นี่พร้อมที่จะแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาได้ทำมาแล้วก็มีส่วนราชการลงมาช่วยเนี่ยพอดอนะครับมีบอร์ดทั้งหลายเอามาให้เราเรียนรู้ได้ที่นี่นะครับเปิดทุกวันเราจะได้เนื้อหาสาระจริงๆออกไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับเรื่องของกระดานบอร์ดที่พอดอได้สนับสนุนเป็นเรื่องใหม่สำหรับที่นี่แล้วก็เกษตรกรทั่วๆไปด้วยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแต่ที่นี่เป็นแห่งที่2เองที่มีกระดานบอร์ดในกระดานบอร์ดจะบอกเราหมดเลยทุกเรื่องของดินเรื่องของการพัฒนาดินพัฒนาแล้วได้อะไรขึ้นมา pH แต่ละขั้นตอนได้มาหมดเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับขอนำเสนอนะครับบอร์ดกระดานดินนะครับ ซึ่งบอร์ดกระดานดินคืออะไรนะครับบอร์ดกระดานดินก็คือเป็นชุดจัดแสดงที่จะใช้ในการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ ด้านดินอย่างง่ายๆนะครับ โดยมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับ ประชาชนหรือนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมชมณศูนย์เรียนรู้ของคุณลุงหมอดินท่านนี้นะครับ ได้องค์ความรู้เรื่องของดินและการจัดการดินอย่างเป็นระบบ ซึ่งในชุดองค์ความรู้นี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีลักษณะของดินนะครับที่เป็นดินจริง ๆ ในแปลงพื้นที่ของเกษตรกรเลยนะครับ ว่าปัจจุบันนี้ดินมีลักษณะและสมบัติอย่างไรนะครับ มีข้อจำกัดอะไรในการปลูกพืชนะครับ จากนั้นก็จะเป็นชุดองค์ความรู้เรื่องของการจัดการดินนะครับ ซึ่งเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ของนักวิชาการของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของเกษตรกรนะครับ เพื่อให้ดินนั้นมีความเหมาะสมในการผลิตพืชเพิ่มมากขึ้นครับ
ถ้าเรารู้จักดินนะครับรู้ปัญหาของดินนะครับเราเข้าใจมันนะครับเราจะแก้ไขปัญหาอย่างถูกระบบด้วย ความสำเร็จของเราครับ
นอกจากข้อมูลทรัพยากรดินจะมีประโยชน์ต่อการจัดการดินแล้ว ยังสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการคาดการณ์และติดตามสถานการณ์ ทรัพยากรดิน เช่น ผลกระทบจากการรุกล้ำของน้ำทะเล เมื่ออุณหภูมิโลกสูงขึ้น น้ำทะเลก็เริ่มลุกล้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกในจังหวัดฉะเชิงเทราทำให้ความเค็มในดินเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนเริ่มกระทบต่อการเจริญเติบโตของพืชและผลผลิตของเกษตรกร
น้ำเค็มมาเราก็ เพาะปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ก็ต้องรอน้ำในคลองจืดหรือไม่ก็จนฝนใหญ่ตกลงมาช่วยเรานะถึงจะเพาะปลูกได้
นักวิจัยลงพื้นที่เก็บตัวอย่างดินเป็นระยะระยะ แล้วนำมาวิเคราะห์หาค่าความเค็ม หรือ ECE เพื่อติดตามความเปลี่ยนแปลงของดินในแต่ละช่วงเวลา ขั้นตอนง่ายๆ เราจะนำตัวอย่างดินเล็กน้อย ใส่ลงในหลอดทดลอง ที่มีน้ำกลั่นและสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตอยู่ ถ้าในดินมีเกลือปนเปื้อน คลอไรด์ไอออนจะทำปฏิกิริยากับสารละลายซิลเวอร์ไนเตรตทำให้เกิดตะกอนสีขาวของซิลเวอร์คลอไรด์ขึ้น เท่านี้เราก็รู้ได้ทันทีว่าดินนี้มีเกลือปนเปื้อน ค่าความเค็มจากห้องแลบจะถูกแปลงเป็นข้อมูลแผนที่เพื่อให้เห็นพื้นที่ที่เสี่ยง หรือได้รับผลกระทบชัดเจนขึ้น เรานำข้อมูลทั้งหมดเข้าสู่ระบบ Machine Learning เพื่อพยากรณ์แนวโน้มของความเค็มในอนาคต ช่วยให้สามารถวางแผนฟื้นฟูพื้นที่ได้อย่างแม่นยำและตรงจุด นี่คือพลังของฐานข้อมูลดิน และเทคโนโลยีที่ช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และเพิ่มโอกาสให้เกษตรกรไทย ปรับตัวได้อย่างยั่งยืน
Carbon Footprint ขององค์กรหรือว่า CFO คือการวัดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่องค์กรปล่อยออกมา ทั้งทางตรงและทางอ้อมจากกิจกรรมต่างๆในกรม เช่น การใช้ไฟฟ้า ยานพาหนะ หรือวัสดุสิ้นเปลืองในสำนักงาน โดยมีเป้าหมายเพื่อลดและชดเชยการปล่อยก๊าซเหล่านั้น เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน และในระยะยาวคือ Net Zero ภายในปีค.ศ. 2050
ภายใต้สภาวะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะครับที่เราทราบกันดีมันทำให้เกิดภาวะผันผวนในเรื่องของฝนมากฝนน้อยน้ำมากน้ำน้อยน้ำแล้งมันเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศซึ่งมันเกิดจากการใช้ประโยชน์ของทรัพยากรของพวกเราเองกรมชลประทานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีการปลูกข้าวที่มีการใช้พลังงานต่างๆแล้วก็ส่งผลมาถึงคาร์บอน Credit เราก็จึงเป็นหน่วยงานที่ให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับโดยท่านอธิบดีก็ได้กำชับหน่วยงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการใช้พลังงานการส่งเสริมการทำนาแบบใช้น้ำน้อยเพื่อลดก๊าซมีเทนช่วยลดโลกร้อนและที่สำคัญคือเราได้รับเป็นหน่วยงานคัดเลือก1ใน6หน่วยงานนำร่องนะครับในเรื่องที่จะทำในเรื่องของคาร์บอน Credit โดยเฉพาะขั้นตอนขององค์กรเนี่ยเราได้รับการคัดเลือกนะครับแล้วก็จะมีองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกร่วมกับคณะสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับมาให้แนวทางในการประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์โดยเราเลือกพื้นที่ในกรมชลประทานสามเสนเป็นหลักก่อนนะครับมีการเก็บสถิติการใช้พลังงานต่างๆซึ่งนำไปสู่ภาวะโลกร้อนนะครับเช่นการใช้แอร์การใช้ไฟฟ้าการใช้น้ำการใช้กระดาษการใช้น้ำมันอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็จะมีการเก็บข้อมูลภายใต้การให้คำแนะนำของหน่วยงานที่กล่าวไปแล้วข้างต้นครับเราเริ่มเข้าร่วมโครงการเลยตั้งแต่เดือนมกรานะครับ ที่ได้รับเป็นตัวเลือก1ใน6นะครับเขาเรียกโครงการส่งเสริมการชดเชยคาร์บอนขององค์กรเพื่อสู่ carbon neutrality ในระยะที่ 2 ขององค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.ครับและจากนั้นเดือนถัดมาในเดือนกุมภานะครับเราได้ไปร่วมแสดงเจตนารมณ์และวิสัยทัศน์นะครับในงานสัมมนา Climate Action and Business Strategy Towards Carbon Neutrality นะครับแล้วก็ประกาศนโยบายกันเลยว่าเราจะเป็น1ใน 6 ที่เป็นผู้นำในเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ 3 มีนานะครับท่านอธิบดีก็ได้ประกาศนโยบาย Carbon Footprint of Organization หรือ CFO นะครับในกรมชลประทานให้บุคลากรทั่วประเทศภายในกรมชลได้รับทราบ แล้วก็ตระหนักในเรื่องพวกนี้แล้วก็เดือนเมษาเนี่ยหน่วยงานต่างๆเอาเฉพาะภายในกรมชลประทานสามเสนก่อนก็จะเริ่มเก็บข้อมูลตามคำแนะนำของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับเพื่อดูพัฒนาการปีต่อๆไปแล้วเราหวังว่าเราจะเป็น Net Zero ในปี 2050 นะประมาณถ้าในกรมชลเนี่ยเราประกาศนโยบายเรากระตุ้นเตือนกันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็กรมชลประทานเองก็มีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการทำนาเปียกสลับแห้ง นะครับหรือการทำนาแบบใช้น้ำน้อยเพื่อลดก๊าซมีเทนแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องคาร์บอนเครดิตอย่างมหาศาลเลยตอนนี้ และทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องตอนนี้กำลังให้ความสนใจกรมชลเองเราประกาศนโยบาย ขยายพื้นที่ชลประทาน ในการทำนาเปียกสลับแห้ง มาหลายปีแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนแรกที่อยากบอกพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนว่า พัฒนาการพวกนี้มันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ในเมื่อในบางประเทศในบางบริษัทที่เขาทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนเช่นเขาปล่อยก๊าซมีเทนเยอะหรือเขาปล่อยพลังงานหรือปล่อยสิ่งไม่ดีออกมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอะไรก็ตาม เขาต้องชดเชยในการหาคาร์บอนเครดิตนี้เข้ามานะครับให้เป็นไปตามข้อตกลงของมติที่ประชุมโลกนะครับว่าทุกประเทศจะต้องมี การ balance ในเรื่องของการ สร้างของเสีย และชดเชยของดีเข้ามาแทนให้มันสมดุลกันครับและกรมชลประทานก็พยายามทำเหล่านี้สิ่งเหล่านี้นะครับ
ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากความตั้งใจเล็กๆ กรมชลประทานก้าวไปข้างหน้าพร้อมโลกที่ยั่งยืน
และนี่แหละครับคือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบรายการพวกเราฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับ ทุกวันอาทิตย์ 6 โมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข 32 กับรายการเกษตรนิว 32 กับผมหนุ่มเจียระนะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ นั่นก็คือป่าคาเฟ่ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศของป่า มีต้นมงต้นไม้มีอาหารอร่อย แวะมาที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ว่าพวกเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ